ยูโร สองพันยี่สิบสี่ คืนนี้ อังกฤษพบสโลวีเนีย วันนี้ผมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ทีมชาติอังกฤษยังคงโดนวิจารณ์อย่างหนักกับผลงานที่ไม่สมราคาในเกมล่าสุด ที่ทำได้แค่เพียงเสมอกับเดนมาร์ก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มในสนามต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงทั้งระบบการเล่น รวมถึงฟอร์มของสตาร์ดังๆหลายคน ที่ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ ฝั่งสโลวีเนียมาดีเกินคาด เก็บแต้มได้ทั้งสองนัด แต่เป็นการเสมอมาทั้งสองเกม นั่นทำให้พวกเขายังคงอยู่ในเส้นทางการเข้ารอบทั้งในฐานะอันดับสองและอันดับสาม ผลงานห้านัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน อังกฤษชนะสี่ครั้งและเสมอกันหนึ่งครั้ง ทีมของเกเรต เซาเกต มีลุ้นเรียกใช้งานลุค ชอว์ แบ็กซ้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่สามารถกลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมได้แล้ว ส่วนตัวหลักรายอื่นๆ ฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมด ฝั่งทีมชาติสโลวีเนีย ชุดนี้มีสตาร์ดังเช่น ยานโอบลัก ผู้รักษาประตูจอมเซฟจากแอตเลติโกมาดริด และกองหน้าที่เนื้อหอมสุดๆ อย่างเบนจามิน เซสโก สถานการณ์ของสิงโตคำรามณเวลานี้ที่มีสี่คะแนนในกำมือ จัดว่าพวกเขามีโอกาสสูงในการเข้ารอบแทบจะแน่นอนแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะในฐานะอันดับที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม รูปเกมคาดว่าต่างฝ่ายต่างจะเริ่มอย่างรัดกุมเอาไว้ก่อน ด้านสิงโตคำรามก็คงเน้นครองบอลเจาะ ถ้าเจาะไม่ได้ก็คืนหลัง ไปมากินเวลาไปเรื่อย นั่นทำให้เกมยังคงตึงๆ น่าอึดอัดเช่นเคย และน่าจะมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันไปในที่สุด พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ